รีวิว Lenovo ideapad slim 3i notebook ที่จะมาตอบโจทย์ชาวออฟฟิศนักเรียนนักศึกษาในปี 2021 ในราคาที่ไม่เกิน 20,000 บาทด้วยนะครับผมจะได้ฟีเจอร์อะไรยังไงบ้างกับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังคงต้องทำงานแบบ work from home อยู่ หรือว่าต้องเรียนออนไลน์กันอยู่นะครับผมซึ่งอาจกำลังจะมองหานะ notebook สักหนึ่งตัวเพื่อมาตอบโจทย์ในด้านนี้นะครับผมการใช้งานเรื่องของเรียนออนไลน์นู่นนี่นั่นมันก็ต้องมีสเปคที่กำลังพอเหมาะพอดี หรือว่าเรื่องของการทำงานออนไลน์ work from home เนี่ยมันก็ต้องมี notebook ที่ แรงและก็ตอบโจทย์ในด้านนั้น และหลายๆคนก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ ว่าเราก็ไม่ได้มีงบเยอะจนเกินไปนะครับผมอาจจะมีสักประมาณ 20,000 บาทอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวของ Lenovo ideapad slim 3i ตัวนี้นะครับผมแต่ไอคิดว่าน่าจะมาตอบโจทย์ตรงนั้นของเพื่อนๆกันเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่แค่ 18,990 บาทเท่านั้นนะไม่เกิน 20,000 ด้วย ซึ่งในเรื่องของไอฟีเจอร์สเปคอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้มาเจอการรีวิวดีๆแบบนี้แล้วก็อัปเดตดีๆแบบนี้ไปในทุกๆวันนั่นเองนะฮะและอย่างแรกที่เราจะมาดูเลยก็คือเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเห็นได้ว่านะตัวดีไซน์ของเขานะครับผมก็จะดูเรียบหรูพรีเมียมนะครับผมนี่ถ้าสังเกตดีๆด้านในก็จะมีลายปัดเสี้ยนปัดเสี้ยนปัดเสี้ยนด้วยนะครับผมเสริมความเรียบหรูเสริมความแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะและสีที่ไอซ์ถืออยู่ตรงนี้นะครับผมคือสี Arctic Grey นะถ้าใครชอบแบบสีขรึมๆมืดๆหน่อยนะตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์น่าจะชอบนะครับผมแล้วใครกังวลว่าเอ๊ะเนี่ยดีไซน์มันเป็นประมาณนี้แล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะหนักไหมเผื่อจะเอาไปทำงานนอกบ้านคาเฟ่เปิดเนี่ยจะเอาไปทำงานที่คาเฟ่ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.65 กิโลนะครับผมถือว่าไม่ได้มีน้ำหนักที่มากจนเกินไปนะสามารถเอาไปพกพาใส่กระเป๋าอะไรต่างๆไปทำงานนอกบ้านก็ยังสะดวกสบายได้อยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วนะ น้ำหนักประมาณนี้กับหน้าจอ 15.6 นิ้วก็ถือว่ากำลังดีกำลังโอเคเลยนะเดี๋ยวมาดูกันที่รอบๆของตัวเครื่องกันบ้างว่าเขาเนี่ยจะให้พอร์ตต่างๆมาตอบโจทย์ในด้านของการทำงานครบไหมอะไรครบไหมนะครับผมมาเริ่มกันที่ด้านซ้ายตรงนี้ก่อนละกันเราจะเห็นเป็นอันแรกเลยคือตัวช่องสำหรับไว้ชาร์จนะครับผมตัวของช่อง DC นั่นเองซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่นะไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่นะครับผมสามารถพกพาไปได้ทั้งตัวของ notebook ตัวของอะแดปเตอร์นะครับผมได้ไม่ได้หนักมากเกินไปอยู่แล้วนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นรู USB Type A นะครับผมแต่จะเป็นเวอร์ชัน 3.2 ที่อัปเกรดในเรื่องของความเร็วอะไรแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งปัจจุบันก็ยังคงใช้อยู่นะครับแบบ USB A ตรงนี้เนาะถัดมาอีกพอร์ตหนึ่งนะครับนั่นก็คือพอร์ต HDMI นั่นเองเผื่อใครจะต้องเอาไปต่อจอแยกนะครับผมเอาไป present งานต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์นะมีรู HDMI ต่อตรงได้เลยนะครับผมถัดมาอีกหนึ่งรูนะครับผมก็จะเป็นรูแบบ USB-C นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นมาตรฐานในอนาคตละที่เขาใช้ในการเชื่อมต่อตรงนี้เขาก็มีมาให้นะฮะและรูสุดท้ายของฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นรูเสียบหูฟังแจ็ค 3.5 เผื่อใครจะเอาไปฟังเพลงนะต่อหรือว่าเป็นไมโครโฟนอะไรแบบนี้เนี่ยที่รูนี้ 3.5 เขาก็มีมานะครับและมาดูกันที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะก็จะมี 2 พอร์ตนะครับผมก็จะมีพอร์ต USB-A นะครับแต่จากนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 2.0 ในที่ความเร็วลดลงมานิดนึงนะครับผมแต่ก็ถือว่าไม่ได้ช้ามากนะและอีกอันหนึ่งอันนี้เชื่อว่าหลายๆคนชอบและก็ปลื้มกับช่องนี้นะครับมันคือช่องเสียบ SD card เผื่อใครเป็นสายคอนเทนต์สายถ่ายวิดีโออย่างตี๋ ice นะครับผมหรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ต้องมีการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้การที่เอาเข้าช่อง SD card โดยตรงเนี่ยก็จะง่ายก็จะสะดวกกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เลยรอบๆข้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างว่าเอ๊ะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะด้านในฟรึม ชางพอเปิดเข้ามาด้านในนะครับผมเราก็จะเจอกับคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับที่มาพร้อมกับแป้นตัวเลขด้านข้างอันนี้มีมาพร้อมเลยพร้อมกับ มีไฟตรงคีย์บอร์ดให้เราด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือน notebook gaming ที่มีไฟหลากหลายแต่กันนี้ก็มีไฟมาให้นะครับผมตรง touchpad ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีขนาดอยู่กำลังดีไม่ได้ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไปนะครับผมและจะมีพื้นที่ด้านขวามือตรงนี้อยู่นะครับเผื่อใครแบบว่าใช้งานเรื่องของการพิมพ์ตัวเลขก็จะได้เอามือมาวางตรงนี้นะถ้าใครใช้งานเรื่องของแป้นพิมพ์ตัวเลขนะครับแล้วก็เลยมาดูที่ตัวหน้าจอกันบ้างนะครับผมหน้าจอตัวนี้อย่างที่บอกไปขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะครับผมถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่และก็เป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอแบบ IPS นะครับความละเอียดแบบ Full HD ด้วยอันนี้ก็ถือว่าความละเอียดแบบ Full HD ก็เป็นมาตรฐานนะครับผมในการใช้งานคอมพิวเตอร์ณปัจจุบันแล้วเนาะเรื่องของสีสันความคมชัดอะไรต่างๆนะครับผมเผื่อใครไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะเอาไปดูเรื่องของความ entertain ดูหนังฟังเพลงแบบนี้นะครับผมก็ถือว่ากำลังเต็มอิ่มเต็มตากับ 15.6 นิ้ว เป็นแบบ Full HD ตรงนี้เลยนะครับผมและนอกจากนี้เขายังมาพร้อมกล้องเว็บแคมเผื่อใครแน่นอนต้องใช้ในการวิดีโอคอลนะครับผมประชุมนู่นนี่นั่นกล้องเว็บแคมก็เป็นสิ่งจำเป็นนะกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ 720p หรือเรียกว่า HD นั่นเองนะรู้สึก frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 30 frame rate นะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันถ้าเราเอาไปใช้งานวิดีโอคอลจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพในเรื่องของกล้องเป็นยังไงเรื่องของไมค์เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ
อันนี้ก็คือกล้องของตัว Lenovo ideapad slim 3i นะครับผมคุณภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ จริงๆก็รวดทดสอบไมค์ไปด้วยนะครับผม ว่าเป็นยังไงเวลาเอาไป วิดีโอคอลไปเรียนออนไลน์ หรือว่าไป work from home เนี่ย คุณภาพที่เขาจะได้ยินเห็นจากเราก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวของ Lenovo ideapad slim 3i เขาบอกว่ามีฟีเจอร์ที่สามารถตัดเสียงรบกวนนะครับผมจาก เสียงรบกวนภายนอกก็แบบจะเข้ามาในไมค์ของเราพูดอะไรแบบนี้นะครับเขาสามารถตัดได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงจากตัวของอันนี้ และจะให้ฟังดูว่า มันมากลบเสียงตี๋ ice หรือว่าได้ยินเสียงเพลงมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเริ่มเปิดเลยกัน อันนี้ปรับเสียงสุดแล้วนะครับ วางใกล้ๆเลยนะ จะให้ฟังดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมันเสียงตี๋ ice ชัด หรือว่าเสียงเพลงมันดังกลบไปเลยมันไหวหรือไม่นะฮะวางใกล้ขนาดนี้เลยนะ แบบเปิดสุดด้วยนะครับ ถ้าเงียบล่ะ โอเคแล้วถ้าพูดอ่ะ มันจะแบบ detect เสียงพูดได้ขนาดนั้นไหมว่าแบบเราพูดปุ๊บค่อยดัง หรือว่าถ้าเราเงียบเพลงจะดังอะไรประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นอกจากนี้นะครับผมเรื่องของความเป็นส่วนตัวหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราใช้งานอยู่เนี่ยตัวของกล้องมันจะโดนโปรแกรมต่างๆเนี่ยเข้าถึงแล้วก็แอบถ่ายเราหรือเปล่านะครับตัวของ Lenovo ideapad slim 3i ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีตัวของฮาร์ดแวร์ที่สามารถปิดกล้องได้เลยนะครับผมที่ด้านบนนี้เราสามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้เองเลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแฮ็กมาเจาะกล้องอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมนอกจากนี้เรื่องของความปลอดภัยนะครับตัวของ ideapad slim 3i ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวของการสแกนนิ้วนี่เราจะเห็นว่าอยู่ที่ด้านบนขวานะครับผมเป็นปุ่มเปิดปิดสามารถสแกนนิ้วได้เลย และจุดเด่นของตัว Lenovo ideapad slim 3i ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวของซอฟต์แวร์ที่อยู่ข้างในนั่นเองนะครับผมที่ไอคิดว่าน่าจะเหมาะในเรื่องของการเอามาทำงานเอาเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับผมนั่นก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Lenovo Aware นั่นเองนะครับมันคือยังไงคือ Lenovo Aware ตัวนี้นะครับมันจะสามารถควบคุมการใช้งานต่างๆของ notebook เนี่ยให้ดูฉลาดมากยิ่งขึ้นนะฮะยังไงเขาจะมีโหมดนะครับผมที่ชื่อว่า Extension Reminder มันคือยังไงนะครับคือตัวของ Lenovo ตัวนี้เนี่ยจะมีการตรวจจับนะเวลาเราใช้งานนะครับผมกล้องของเขาเนี่ยก็จะทำการตรวจจับนะว่าเราเนี่ยอยู่ตรงหน้าของ notebook เนี่ยวอกแวกหรือเปล่าหันซ้ายหันขวาหรือเปล่าไม่ได้ดูหน้าจอตอนเรียนหรือเปล่านะครับผมถ้าเราวอกแวกไปวอกแวกมามันจะมีตัวของการแจ้งเตือนนะเด้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยคุณเนี่ยกำลังวอกแวกไม่ตั้งใจเรียนไม่มองหน้าจออยู่นะอันนี้เขารู้และเขาแจ้งเตือนได้เลยนะครับผมถือว่าถ้าใครผู้ปกครองเนี่ยตั้งไว้นะตึงตึงตึงเนี่ยลูกเราไม่เรียนใช่ไหมตึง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 
ก็จะทำให้ลูกๆของเรานะครับผมหรือว่าเราเนี่ยมีสมาธิในการทำงาน มีสมาธิในการจ้องหน้าจอ มีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนฟีเจอร์ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Smart Noise Cancelling อันนี้สอดคล้องกับที่ทดลองไปให้ในตอนแรกนะครับว่าการทดสอบเรื่องของกล้องเรื่องของไมค์เนี่ยมันจะมีระบบเรื่องของการตัดเสียงเผื่อใครกำลังประชุมอยู่เนี่ยมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมีเสียงแอร์หึ่งหึ่งอะไรแบบเนี้ยตัวของ Smart Noise Cancelling ตัวนี้นะครับก็จะตัดเสียงรบกวนภายนอกออกไปให้เราได้เลยนะเพิ่มคุณภาพเสียงให้มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยังไม่หมดนะครับผมยังมีอีก 2 ฟีเจอร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Break Reminder นะครับผมอันนี้ไว้ใช้ทำอะไรก็คือเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมว่าโอเคเราใช้งานตัวของคอมพิวเตอร์นี้เนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณเท่านั้นเท่านี้แล้ว ควรจะพักได้แล้วนะ หรือว่าเราทำการแบบว่าถึงเวลาปุ๊บ สั่งล็อกเครื่องได้เลย อันนี้เผื่อใครที่กันนะฮะว่าเราจะทำงานหนักจนเกินไปครบชั่วโมงแล้ว หรือว่าลูกๆหลานๆเรานะครับผมเล่นอยู่กับหน้าจออะไรตรงนี้นานจนเกินไปเนี่ยโหมดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งที่น่าจะช่วยให้เขาได้แบบว่าได้พักสายตาหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วย หรือว่าใครที่ทำงานออฟฟิศอยู่จะได้ออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับผมป้องกันการเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับนั่นก็คือตัวของ Eye Care อันนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยปรับหน้าจอนะครับผมเขาก็จะทำการปรับหน้าจอนะครับผมให้มันดูมีความ warm warm ตัดแสงสีฟ้านะครับผมเพื่อถนอมดวงตาสายตาของเรานั่นเองเวลาเราทำการเรียนหนักๆทำงานหนักๆกับหน้าจอตรงนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยถนอมสายตาของเราด้วยนั่นเองนะครับผมกับฟีเจอร์ Eye Care ตรงนี้เนาะดูในเรื่องของตัวเครื่องแล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆไปแล้วนะครับผมหลายๆคนคงอยากจะรู้ในเรื่องของสเปคบ้างว่าพี่เอ๊ะไอตัวนี้สเปคมันแรงเอาไปใช้ทำงานอะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวของ Lenovo ideapad slim 3i ตัวนี้นะครับผมสเปคเนี่ยเขาใช้เป็น CPU นะครับผม Core i3 Gen 11 Gen ใหม่เลยนะ รหัส 1115 G4 นะครับผมเรื่องของ RAM ตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่8 GB นะครับเป็นแบบ DDR4 นะครับผมการ์ดจอนะครับผมเป็นแบบ Intel UHD นะครับผมเป็นอาการ์ดจอแบบ on board เนาะการใช้งานต่างๆพื้นฐานนะครับเรื่องของ Word การแต่งรูปอะไรแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสเปคที่อยู่ในระดับโอเคเลยนะครับผมกับการเอามาทำงานต่างๆ เรื่องใช้การเรียนอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งความจุตัวนี้นะครับผมก็เป็นแบบ SSD M.2 นะครับ512 กิกก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปนะครับผมและถ้ามองในเรื่องของการใช้งานว่าใช้ได้นานขนาดไหนนะแบตเตอรี่ตัวนี้จะให้กำลังมาอยู่ที่ 38 วัตต์อาวนะครับผมใช้งานจริงๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7.5 ชั่วโมงนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนใช้งานเป็นยังไงเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าเสียบชาร์จอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้งานได้เรื่อยๆ สบายๆ อยู่แล้วนะครับสเปคโดยรวมๆพร้อมกับฟีเจอร์เนี่ยก็ถือว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคเลยนะ ถ้าใครจะเอามาใช้งานในเรื่องของการทำงาน work from home หรือว่าเรียนในขั้นของพื้นฐานและไม่ได้อยากได้แบบ notebook ที่มันราคาเกินแบบ 20,000 ขึ้นไป เพราะว่าตัวนี้ก็อยู่ที่ 18,990 บาทนะครับผมที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยเขาได้เป็น Windows 10 Home แบบของแท้ด้วยนะครับผมซึ่งไอตัว Windows 10 เนี่ยจริงๆ ราคาก็ประมาณหลักไปหลายพันแล้วแถมยังได้ใช้นะครับตัวของ Microsoft Office เนี่ยลิขสิทธิ์แท้ๆเลย เปิดเครื่องมาปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปซื้อแยกอะไรแบบนี้อีกต่างหากนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหา notebook สักเครื่องหนึ่งจะเอาไปเรียนออนไลน์ หรือว่าจะเอาไปทำงาน work from home นะครับและมีงบไม่เกิน 20,000 บาทเนี่ยตัวของ Lenovo ideapad slim 3i ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนน่าจะเก็บไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับเพราะว่าด้วยสเปคที่ถือว่าอยู่ในสเปคที่กำลังดี แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานเนี่ยมาให้แบบครบๆไปเลยนะครับผมซึ่งสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บของ JIB นะครับผมหรือว่าลิงก์ที่ตี๋ ice จะแปะไว้ที่คำอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถแบบใครตัดสินใจได้แล้วอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูที่ลิงก์ด้านใต้คำอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะเผื่อมีใครกำลังมองหา notebook สักตัวหนึ่งราคาไม่เกิน 20,000 บาทเนี่ยก็จะได้เอาตัว Lenovo ideapad slim 3i ตัวนี้เนี่ยไปเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้เขานั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ